ร้อยสี่สิบบาท โอ้โห เป็นยังไงไม้นี้ เป็นยังไง มาเต็มหน้าครับ โอ้โห มาเต็มหน้าบวกมาเท่าไหร่ครับ โอ้โห สุดจัดมาสองหมื่นหนึ่งเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเค สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่ในไซอิ๋วครับ ก็อา Journey to อะไรสักอย่างเออครับอ่ะการเดินทางความมั่งคั่งเออตามมานี่เลยนะครับ มา เดี๋ยวขอดูรายละเอียดกันก่อน มันเขียนว่าอะไรกดเหรอ อ่ะ น่าจะอันนี้แหละครับ โอ้โห ใครจะอ่าน อ่านเลยครับ เนี่ยครับ ผมมากดให้ดูเฉยๆนะ อัตราการจ่าย นี่ครับ มีวาย มี scatter มีอ่าพระถังซัมจั๋งไซอิ๋ว มีหมู อ่า ประมาณนี้ครับ ก็ scatter อ่ะมีวายนะครับ เราจะได้ตัวทองพวกนี้มานะ อุ้ยลายเข้าเยอะนะครับ สามสิบ นะ แล้วก็ scatter ใช้ สามตัวนะครับ ขอดูเรื่อง bet กันหน่อยครับ มาขั้นต่ำหนึ่งบาทห้าสิบครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ อ่า ผมจะขอเริ่มต้นที่สัก สามสิบ บาทแล้วกันนะครับ วันนี้มีงบมา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ มา ขอลองกันเลยครับ มา สามสิบ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอกดโปรก่อนนะ ขอกดโปรก่อนนะ มา สามสิบ รอบ ขอกดโปรครับ เปิดหัวมาสวยๆหน่อยครับ เฮ้ย โอ้โห สองตัว นึกว่าจะมาเลย โอ้โห เฮ้ย มา สวยจัด มา สี่ร้อย ครับ เขาแจกมา สี่ร้อย มาดิ โอ้โห สองตัว มา แตก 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 อยู่ไหน เบรก เบรก โอ้โห มาครับ เออ มา หมุนฟรีแปดรอบครับ หมุนฟรีแปดรอบครับ ขอปังๆหน่อย วายพวกนี้มันจะอยู่ค้างนะครับ วายมันจะอยู่ค้างนะ เกมนี้วายมันจะอยู่ค้างนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันเต็มข้างล่างเราก็จะได้บวกสองขึ้นมานะครับ โอ้โห วาย ขอวายครับ ตอนนี้ขอวายอย่างเดียวครับ โอ้โห สภาพ มาครับ วายไปไหนลูก เอ้ย มาสองตัวยี่เคเอาดี บวกมาครับ เป็นห้ารอบ มา มาพระถังซันจังครับ ไปก่อนแล้วชมพูทวีปครับ มา รอบนี้ใส่อิ๋ว ขอแพงๆหน่อย ใส่อิ๋ว มาครับ นี่ไง นี่ไง แล้วมันก็จะได้นะครับ แล้วมันก็จะได้อย่างนี้ นี่ครับ มา มารางวัลก้อนโตสวยๆครับ บวกมาหกร้อยสามสิบแปดบาทครับ โอ้โห มา ขอวายอีกตัวหนึ่ง ขอวายอีกตัวหนึ่ง โอ้โห วาย ขอหน่อย ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ ขอวาย มาดิ วายตัวหนึ่งครับ บวกมาอีกสอง มันจะไปถึงตัวสุดท้ายหรือเปล่าของผมอะ มา สี่รอบ ต้องได้รอบละสองวายนะครับ ดูทรงแล้วแหละ มา มาดีหนึ่งร้อย โอ้โห วายนี้ไม่ได้ครับ ถ้าจะให้ดีต้องได้รอบละสองวายอะ โอ้โห ไม่มีสักวายครับตอนนี้ ไม่มีสักวายจริงๆ มาดี สวย ได้น้อยไปหน่อย แต่ก็ยังได้นะครับ แต่ก็ยังได้นะ มาดี รอบสุดท้ายครับ วายสามตัวทีเดียว โอ้โห ไม่ได้สักวายครับ ไม่ได้สักวาย มารวมเงินกันหน่อยครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้าบาทครับ เดี๋ยวขอขยับเป็ดหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอขยับเป็ดก่อนนะ มาเอาที่ซักอ่าไม่ใช่ bet ฝั่งนี้นะครับ อ่าหกสิบแล้วกันนะครับหกสิบนะ มาสามสิบรอบเหมือนเดิมครับ เอาดิ มาขอสวยๆหน่อยจ้า โอ้โหขึ้นไหมเนี่ย โอ้โห หลอกแดกผมแล้วทรงเนี้ย หลอกแดกผมมาเนี่ย แตกมาหน่อยครับแตกมาหน่อย โอ้โห โอ้หายเลยครับหายเลยไหลยาวทรงเนี้ย โอ้สามสิบรอบจะไม่ให้ผมจริงเหรอ โอ้ทำโอ้โหสองตัวทำกันได้ลงคออีกแล้วสองตัวเอ้ยมา แตกแตก แตกโอ้เลยไปแล้วเอ้ยมาเบ๊ะเบ๊ะเออมาสวยครับมาสามตัวหมุนฟรีแปดรอบขอเน้นๆหน่อยครับ ขอเน้นๆหน่อย เอาดิวายโอ้โหมันไม่ได้วายอ่ะ โอ้โหไม่ได้วายอีกแล้ว โอ้โหผมได้รอบที่สามตลอดเลยพอมันจะได้วายสามตัวเต็มอ่ะข้างล่างมันแบบตัว free spin มันแทบหมดแล้วอ่ะโอ้โหได้ทีละตัวครับ อยากได้ทีละสามตัวอย่างเงี้ยไม่รู้จะมีให้หรือเปล่ามาดิสองตัวครับมา มาดิรอบนี้ได้สองตัวเอาดิ มาบวกมาอีกหนึ่งครับบวกมาอีกหนึ่งขออีกสองตัวลูกขออีกสองตัว มาบวกมาครับ มาดิเออเก้าสิบสี่ โอ้โหมาสวยจัดสมสมคำครับสมคำล่ำลือมาขอสองตัวได้สองตัวสวย รอบนี้ขออีกสามครับรอบนี้ขออีกสาม โอ้โหได้ตัวเดียวพระถังซัมจั๋งจงมาวายเต็มหน้าวายเต็มหน้า ก็มาดีครับโอ้โหมาหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดมาดีขออีกตัวเดียวครับ วายขออีกตัวหนึ่ง ขอวายอีกตัวจะดีมากสองตัวก็ได้สามโอ้โหไม่ได้สักตัว บวกมาไม่บวกครับโอ้โหไม่ได้เฮ้ยมาวายได้อีกสองครับตัวสุดท้ายขอวายก่อนรอบแรกสามตัวเลย มาดิวายเต็มหน้าครับงานเนี้ยบันเทิงบันเทิงครับบอกให้มาครับบันเทิง เอาดิ เอาดิ มาดิหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหกบาทครับ มาขออีกหน่อย วายวายวายโอ้โหวายไม่ได้ครับ วายไม่ได้มันไม่เต็มหน้าผมอยากได้เต็มหน้าโอ้ดอกนี้หกร้อยมาดิโอ้โหเนี่ยครับถ้าใครได้เล่นได้อย่างนี้นะครับ สวยสวยงามอ่ะผมบอกให้มาหมูเต็มหน้าเต็มหน้าโอ้โหไม่เต็มครับ ไม่เต็มครับแต่บวกมาครับโอ้โหหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่บาทครับสวยอยู่สวยอยู่ ต่อหน่อยลูกโอ้โหมันไม่ขึ้นวายให้ผมเลยอ่ะ ไม่ขึ้นวายให้ผมสักตัวเลย โอ้โหรอบสุดท้ายได้ร้อยสามสิบบาทครับรวมเงินกันหน่อยครับหมุนฟรีสิบสี่รอบครับทั้งหมดโอ้โหห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทครับเหมือนเดิมครับ ก็จะขยับเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ มาเฮ้ยไม่ใช่ผมกดผิดฝั่งตลอดเลยหกสิบแล้วก็ร้อยแปดสิบมีไหม อ่าขอสองร้อยขอเพิ่มเป็นสองร้อยสี่สิบแล้วกันนะครับ มา มับเข้าให้ มาดิเฮ้ยแตกแตกมาเลยแตกมาเลย อยู่ไหนอุ้ยมาดิครับมาหวานเจี๊ยบครับทรงนี้ มามันเหมือนจะได้น้อยนะครับแต่มันไหลตลอดนะเกมนี้นะ มันเหมือนจะได้น้อยนะครับแต่มันไหลตลอดผมบอกให้ มากดรอบแรกมาดีขอสองตัวพลังสัจจะมาบวกมาสองร้อยแปดสิบ สองตัวโอ้โหไม่ได้สักตัว ได้อีกตัวหนึ่งโอ้โหเนี่ยผมมาโดนอย่างนี้ตลอดเลย พอมันจะได้แบบเยอะๆ free spin มันหมดแล้วไงมาห้าอย่างนี้ก็ได้บวกมาอีกสองครับ บวกมาอีกสองขอเต็มๆหน่อยจะได้ไหม มาขึ้นมาหน่อยลูกขึ้นมาหน่อย วายโอ้โหได้ทีละตัวครับมันต้องได้ทีละสองตัวมันถึงจะเกิดอ่ะผมบอกให้ โอ้โหมาเก้าร้อยยี่สิบแปดครับ โอ้โหได้ทีละตัวครับ โอ้โหไม่มีให้ผมแล้วเหรอ โอ้โหไม่ได้ครับรอบนี้เหลือสองรอบสุดท้าย จะได้แค่สองตัวนี้เหรอจะได้แค่พลังสัจจะกับไซอิ๋วมาดิครับมาเออได้หมูมาอีกตัวหนึ่ง ได้หมูมาอีกตัวหนึ่ง เอาหน่อยเว้ย มา มาดิสวยแปดร้อยวายโอ้โหวายขอสองตัวลูกรอบนี้ขอสองตัว รอบนี้ต้องขอสองตัวนะครับ โอ้โหจบครับอย่างนี้นะไม่ได้สักตัวครับอย่างเงี้ยจบเลย นี่ไงนี่ไงเต็มหน้าปะล่ะโอ้โหไม่เต็มถ้าเป็นหมูนี่สวยเลยพี่น้องเอ้ยพันสองสามสิบสอง โอ้โหได้น้อยเกินครับสี่พันสามร้อยหกสิบแปดบาท เดี๋ยวนะ ขยับอีกรอบหนึ่ง ขยับอีกรอบหนึ่งครับอ่ะมาห้าร้อยสี่สิบบาทครับขยับรอบขยับรอบสุดท้ายครับดูดิแตกไม่แตกว่ากันไหมนี้ครับ ขอหน่อยมา เป๊ก เป๊ก เป๊กอยู่ไหนอุ้ยมาสามบนครับสวยมา สวยเลย เอาหน่อย เอาหน่อยลูกมาดิวายครับสวย แตกมาเน้นๆหน่อยแตกมาเน้นๆหน่อยเฮ้ยมาวายขออีกรอบนึง มาสามสามตัวหน้าติดสามตัวหน้ามาอีกสองตัวสวยจัดเลยพี่น้องเอ้ยมา มาบวกมาครับรอบนี้เหมือนจะปังครับไม่แน่ใจว่าปังหรือเปล่าขออีกสองตัวลูก ขออีกสองตัวบวกขึ้นมาก่อน มาดิสวยครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดขอสองตัวโอ้โหได้ตัวเดียว ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัว สองตัวก็ได้ครับสองตัวก็ได้ โอ้โหไม่ได้ครับมาหมูหมูจงมามาหนึ่งพันแปดสิบบาท วายมาสวยสองตัวมาดีครับเออ มาดีเข้าสองตัวครับเข้าสองตัว อยากได้แบบตุ้มเดียวสามตัวอย่างเงี้ยครับวายนะไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ขอปังๆก่อนเลย วายโอ้โหวายไม่มาครับเต็มหน้าหรือเปล่า เต็มหน้าหรือเปล่าโอ้โหไม่เต็มครับบวกมาอุ้ยเจ็ดพันโอ้โหมาของจริงมาแล้วครับเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาเอาดิวายมาดิมาอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวเดียวครับ ขอวายตัวหนึ่งมาดิครับสวยๆห้าร้อยสี่สิบบาท โอ้โห เป็นยังไงไม้นี้เป็นยังไงมาเต็มหน้าครับโอ้โหมาเต็มหน้าบวกมาเท่าไหร่ครับโอ้โหสุดจัดมาสองหมื่นหนึ่งเจ็ดร้อยแปดสิบบาทโอ้โหเอาเรื่องว่ะเอาครับมานี่ขนาดยังไม่เต็มนะนี่ขนาดยังไม่เต็ม มาดิครับบวกต่อเนื่องบวกต่อเนื่องมาหน่อยลูกโอ้โหสองพันหนึ่งครับ โอ้โห วายมันไม่เกิดให้ผมอ่ะแค่ตัวเดียวเอง วายไม่ขึ้นให้ผมพันแปดครับ โอ้โห บวกมาครับสุดจัดประหลัดบอกสามหมื่นเก้าหกร้อยครับ โอ้โห มาครับมาครับโอ้โหสุดจริงครับสุดจริง โอ้โหก็รวมเงินทั้งหมดก็เป็น สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมก็จะหยุดเลยนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ